ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Parallax ก็ตัดมาที่เจ็ดครับ kill หนึ่งตายหนึ่ง assist สี่เอ้ยไม่ใช่ อ่า assist สองนะครับสกอร์สี่ต่อสี่นะ ก็น่าจะมาด้วยกันกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ เป็นด้วงวิสเล clan เดียวกันนะครับ ทู เค ทู วัน สอง เค สอง วันเออ สอง หนึ่ง อีตัวที่เหลือคือบิดกับโนแมดนะครับฝ่ายตรงข้ามมีเล็กทิกซิเตอร์โมนาดเดสวูดนะครับ แล้วก็ Master of Arm นั่นเอง โอเค นะ ก็ไม่มีอะไร มาดูว่าจะเป็นยังไงฮะ ก็คือเราได้ได้ได้โพสในในชุมชนน่ะ เนี่ยในชุมชนของช่องเราอะค่ายแดงอะนะ ว่าเอออยากดูเกมอะไรต่อแล้ว HoN ปิดนะครับ ก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น Dota ทู สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น อาร์ วี นะครับ แล้วก็อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ลงทั้งสองก็คือ เอาเฮียแม่งได้คิวละ <laughs> ตายโอเค อ่าย้อนย้อนดูไหม มันไม่มีอะไรอ่ะ คือแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ย แบบเมื่อกี้เนี่ย อ่ะวิเลเฮกปุ๊บปาดตายอ่ะ แล้วแม่งก็ไป โดนโมนาดเล่น คือต้นเกมไม่มีอะไรผมเลยมา มา มา มาแจ้งต้นเกมไม่ใช่ อ่ะ ตาย จบ เออ <laughs> แล้วก็เกมอื่นๆอีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ไอ้คือคนดูเกมอื่นๆนี่ไม่เอา อาร์ วี กับ Dota ทู ใช่ไหม ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทั้งสองหมายความว่าก็ บวกอันนี้ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กับบวกกันบนไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อ่า คนโดดู Dota ทู ก็ครึ่งหนึ่งนะครับ เยอะกว่า อาร์ วี อาร์ วี สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจะลงอะไรต่อเนี่ยก็เต็งอยู่สองเกม ส่วนเกมอื่นๆเนี่ยอยากดูเกมอะไร <laughs> เออ เกมอื่นๆนี่คือเกมอะไร เกมทั่วไป เกมเนื้อเรื่องเหรอ คือ
ศัตรูหายไป
มัน มัน เอ้า <laughs> น้องแม่ น้องแม่ทำไร น้องแม่ว่าวไปหนึ่งที ปาดอีกทีหนึ่ง สวย ไงอ่ะ เดี๋ยวดูดเพื่อน อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคนน่าจะแบบ เต็งอยู่สองเกมเนี่ย อาร์ วี Dota ทู หรืออาจจะควบคู่หรือ หรือ อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ อันนี้ผมตอบไม่ได้ ผมต้องลองดูก่อนว่า ว่าทิศทางมันเป็นยังไง เออ ว่า ว่า ว่าทิศทาง ยอดวิวมันเป็นยังไงเนาะ ก็ ก็ยังฟันธงอะไรไม่ได้ แม่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม แม่งขึ้นอยู่กับคนดู อืม ว่าคนดูเนี่ยจะ จะดูอะไรมากกว่ากันนะฮะ สำหรับตัวผมทั้งสองเกมอะ ทั้ง Dota ทูอะ เฮ้ย ปาดไป ยังไง โอ้โห Electric รอจับว่ะ ตายว่ะ เดดวูด ตบสวนไป โนแมด skill มา แล้ว อืม พาแลกตายแล้วครับ แต่ว่าโนแมดได้ kill อ่า ไม่เป็นไรครับ เพื่อนยังได้ kill อยู่ นะ โนแมด อิเล็กทริกวิ่งตามมา โนแมดเดินมาครับ อ่ะ เจอเพื่อนนะ รอเลยครับ รอ รอ อุ้ย จะไปใจ <laughs> ว้าวอีกแล้วไอ้สัตว์ เพื่อนผมนี่แชมป์ว่าวครับผม <laughs> ยาดีไม่เคยโดนเลยนะสองดอกกันนะเพื่อน อ่าอ่ะเอที เอทีบอกว่าเสือกเยอะดีเอ้า อะไรยะเกมของเล่นหน้าห้าไปบอกเขาเสือก ก็อยากเล่นหนึ่งหนึ่งก็ไปเล่นมาริโอเล่นคนเดียว น้องแมนบอกเน่เออก็เพื่อนมาช่วยก็ก็เรื่องปกติอะไรก็เป็นทีม นะปลาแรกก็ตองสามนะครับ ชีแรกออกมาเป็นจอเวทอ่ะถึงไหนต่อละ เออมันมันมัน มันแล้วแต่คนดูนะครับความชอบของผมระหว่าง อาร์ วี กับ Dota ทู เนี่ย เท่ากันนะครับไม่มีอะไรชอบมากกว่ากันชอบฮอนที่สุด อาร์ วี กับ Dota ทู ความชอบผมเท่ากันถ้าให้ผมทำอะไรก็ได้ไม่ติด ไม่ติดได้หมดเอาแค่แบบ อ่าอันไหนคนดูมากกว่าก็อ่าอันนั้นเออหรือถ้าแบบมันมันควบสองได้ก็ ก็ไม่ไม่มีปัญหาเออสมมติว่ายอดวิวมันพอๆกันหรือเท่ากัน เอทิกจับครับบิสตัน ปาดมา โอ้ยซีเทอร์สโล อ่ะบวกอีกหนึ่งวอลก่อนแล้วกันนะครับ ก็แจ้งนิดนึงเพราะว่าคลิปนี้ลงก็อีกเดือนหนึ่งก็ปิดแหละ ปิดอีกต้นเดือนยี่สิบวันใช่ไหมอันนี้เราลงประมาณวันที่ยี่สิบกว่า ขอแจ้งหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า คนจะดูเยอะแต่ตอนเกมปกติไง อ่ะพาแรกอันตี้ปาดมาครับเก็บหนึ่งเก็บสอง ยังไงครับสลิเทอร์ ปาดอีกทีเก็บสามอุ้ย อุ้ยแต่ไม่น่ารอดว่ะชาร์จพิษแม่งเหลือสิบกว่าวิ ไม่โดนงูตีอีกดีนายไปเออ เจองูฉกครับมันจะเพิ่มชาร์จของอันติ นั่นแหละสมมติเราทำคลิปมาปั้งแถลงการปุ๊บ คนดูไม่ไม่ดู <laughs> คนจะดูเกมปกติแล้วก็ใส่ช่วงที่มันตายอะไรเนี้ยแจ้งนิดนึงนั่นแหละทุกคน อยู่อยู่ที่ยอดวิวนะครับว่า ว่าคนดูอะไรมากกว่ากันนะฮะถ้ามันห่างกันเยอะเราก็จะเลือกเกมเดียวแต่ถ้ามันสูสียอดวิวเท่ากันเราอาจจะ ทำควบคู่กันไปก็ไม่เสียหายอย่าลืมว่าตอนนี้เราทำสองช่องทางไง ค่ายแดงกับเพจนะครับเออ ก็อาจจะแบบเพจลงอันนึง ค่ายแดงลงเกมนึงอะไรนี้ก็ก็ก็ได้เหมือนกัน ไม่รู้ นะประมาณนี้ ส่วนเกมอื่นๆเนี่ยโอ้โหแนวเนื้อเรื่องผมไม่ถนัดผมไม่เก่งอังกฤษ เราไปทำอีกโลกหนึ่งดีกว่า อีก multiverse หนึ่ง
หอคอยซุ่มมัน
<laughs> เออ
บ่เหลือเลย
คือข้อดีข้อเสียของของทำเกมเดียวกับทำหลายเกมมันก็มีนะ อันนี้ขอพูดอีกนิดนึง <laughs> คือการทำเกมเกมเดียวอ่ะอย่างช่องเราคือทำฮอนเกมเดียวใช่ไหมยอดวิวมันจะไม่แกว่งมันก็อยู่ที่หมื่นวิวอย่างต่ำก็เก้าพันสูงสุดก็ประมาณหมื่นสองหมื่นห้ายอดวิวไม่แกว่งแต่ถ้าเราทำหลายเกมอ่ะทำเยอะๆแนวในเรื่องอ่ะยอดวิวมันแกว่งเว้ยมันอาจจะแบบว่า หนึ่งหมื่นสามหมื่นห้าพันสองพัน ห้าหมื่นมันจะแกว่งไปแกว่งมาแต่ข้อดีคือเกมปิดเราอะยังอยู่ได้ไง อ่ะเพราะว่าเรามีหลายเกม แต่ถ้าอย่างเงี้ยฮอนปิดคือผมจบ <laughs> เออ อ่ะสวย มาเข้าสู่เกมนะครับ โมสักนิดนึง
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
ปาไปห้าที
กองอ้อเงาะ
อ่ะป้อมกลางแตกไปแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาเป็นจ่อเวทเวลสามนะครับ เออ ก็จ่อเวทเนี่ยมันก็ อ่า damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ creep ก็เหมาะกับ Parallax กับไปเคลียร์ creep มาออกอะไรต่อ สกอร์ก็สิบสามต่อสิบ มาเข้าสู่เกมแล้ว โมให้นั้นพอแล้ว โอเค เด็ดบูดโอ้ยล็อกขาโดนด้วยครับ โมนาดันติโดนใบโดนจับ โอ้โห ดวงไม่ได้ขยับครับ วิเลไปเฮกเดดวูดครับ เจอ Electric Slow แล้วบิดช่วยเพิ่มความไวครับ ซีเทอร์มา โอ้โห เจอจับขาอีกแล้ว โดนตบไปเนี่ย ตีธรรมดา สูสีวะ skill ฝั่งตรงข้ามมันเยอะไง ต้นเกมอะมีทั้ง ทั้งเนิร์ดทั้งใบอะทั้ง slow ทั้งจับขา ต้นเกมผมว่าฝั่งตรงข้าม ดูดี แต่ท้ายเกมโนแมดเราไง เออโนแมดกับ Parallax น่าจะพังงาน แต่โนแมดเคาน์เตอร์เป็นเปล่า <laughs> อ่ายังไงฮะมาตาอาม เหมือนจะรู้ อ๋อไม่เคลียร์คีหมด wave พอดี ยังไงครับระยะไม่ถึงไม่เป็นไรถอยก่อน ฝ่ายตรงข้ามนี้เดินสี่เดินห้าตลอดแล้วนะ อ่าสไลด์มาเคลียร์คีปชิวๆ เดดวูดไดบิงนะครับ ระวังโดนตบ
ระวัง
โนแมดดีเคาน์เตอร์โดนแล้วไอสัตว์น้ำตาจะไหล ฮิว เอาเรื่องนะมีมีจุกมีจึกพาแรกกันตีมาสไลด์ฮะเก็บเดดบูดไปได้ครับผม เอาละครับวิลเล โดนเนิร์ดครับ ดวงมา ตันพาแรกปาดมาอีกทีนึงดวงได้คิว ไปต่อ อ่ะเดินห้าแล้ว เอาป้อมเลย เดดวูด ล็อกขาไม่โดนนะครับ
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
อ่าสวยครับได้ป้อมล่าง ป้อมกลางกับบนยังไม่ได้เลยนะได้ล่างไว้สองป้อม ข้างบนอีกนิดอีทีเดียวจะแตกกันเนี่ย damage ห้าแปดเฮ้ยเลือดเหลือห้าแปด ไปลอยได้เลย อ่ามาซามนะครับเป็นตัวทองชิ้นแรกเลยนะครับผม เพราะว่า skill ฝ่าย Parallax เยอะมากนะ Parallax บิด วิสเลดวงเดิงตันเติน ไม่มีตัวทองไม่ได้ตีแน่นอนก็เลยเอาตัวทองมาก่อนเลย เพราะว่า damage เป็นล้านยังไงไม่ได้ตีอยู่แล้วตอนนี้ ตัวทองต้องเข้า เอาครับโดนจับเดดวูดตบโอ้โหดวงแตก ตัวจับแม่งเยอะ อะไรครับได้รูนเฮส อ้าวโนแม่โดนอิเล็กทริกจับครับ
นานนานนะ
เดดวูดล็อกขาอีก
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
พาแรกกันตีปาดมาครับอุ้ย
กระดอกกระเดียแต่นอ
โนแม่ของเคาน์เตอร์โดนอีกแล้วเหรอนี่ยิงสไลด์
มึงสมาเก่งลืนบ้านลืนเมืองแท้สองเลย
โดนพีตายครับมั้ง อ่าไม่ตายครับ
กันสิอ่อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองอ้อยอ
ออกเป็นเลยไอคอน โอ้มาดามแม่งเนียนป้อมอ่ะ โอ้เราโดนสามป้อมนะเว้ย อันคืนได้ดวง ดวงได้ฟ้าแล้ว ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ส่งมาทำเหี้ยอะไร
หอคอยซุ่มมัน
เหตุใด
บ่เหลือแล้ว
จะทำร้ายกันเอาไม่ใช่มัวแล้วมัวแล้ว เฮ้ยมาด้วยกันไม่ให้หรอมึงแย่งลุงกันทำไม มาตอนนี้ก็สกอร์ สิบแปดต่อสิบสามนะฮะพาอะไรกดไปสิบ โอ้ฝ่ายตรงข้ามสามตัวแล้วก็สองหนึ่งนะฮะ มันเดินห้ากันตลอดเลยมันมันมันแบบมันเลย มันเลยบวกกันยากครับคิวกันยากไม่มีแบบดักเก็บดักตบอะไรเงี้ย อ่าเดินเดินเป็นแก๊งหมดเลยอะ เล่นเป็นทีมกับเล่นโซโล่ ลักษณะการเล่นมันคนละแบบ เล่นเป็นทีมก็จะแบบนี้ไอตัว skill ช่วยกันอะไรเงี้ยมันจะเยอะ เล่นใครเล่นมันนะกดโซโล่มันก็เจอแบบ carry เยอะๆหน่อย เล่นตัวใครตัวมัน อันนี้ต้องอาศัยความสามัคคี ปาดมาปาดอีกทีนึงโอ้ยตาตายสองว่ะ
ทำหน่อย คือมาเก่งคักแท้
ไอ้พาแลก อันตีแช่ครับมาดามสารไปฮะยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้พาแลก มามาดามตามยิงอยู่ครับอีกทีเดียวฮะ แล้วสัตว์ละโอ้โห ตบเลยเหรอวะ เอา <laughs> โนแมคเคาน์เตอร์ว่าวอีกแล้วขาประจำขาว่าวสวย อ่ะวอนี้พลาดนะครับเรา เหลือโนแมโนแมนตัวเดียวไปตรงข้ามเหลือสอง อิเล็กทริกมานะฮะ เจอจับครับผม จับแล้ว skill แจ๊ เดี๋ยวโดนเจ้าอีกทีตายแล้ว อ่าตี slow เนอร์นะครับ skill มัน cooldown ไว้นะเอาเจอจับต่อแล้วครับผม
นาน นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
โมนาดมาใบห่อหมกแล้วยังไงเรียบร้อยครับโดน electric ไม่ยอมกลับ warp หนีเลยเอ้าตีติดตามนะครับตายดิ มาซาม regen เหรอ เอาดวงไปลดก่อนอีกทีหนึ่ง มาดามยิงสวนนะครับดวงบินตามโดดมา stun ดักหน้าแล้วอีกทีเดียว แจ๋ว
ระวัง
นะใจเย็นทุกคนมันแบบ มานามันหมดไว้พาแรกมัน มันโหดแต่มันใช้ของเยอะ ถ้าของน้อยมันเล่นยากมันสไลด์สอง สองชุดมานาก็หมดแหละ สองของสองสามชิ้น
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือเลย
เอาวิเซ่โอ้โหโดนพ่นพิษครับตันส่วนไม่หนึ่งที ฝ่ายตรงข้ามก็มาช่วยครับ เฮ้ยมันเอามาแก้ทางเนี่ยมันเอา electric แก้ทาง ดวงได้นะ ulti electric สามารถลบแมลงออกได้ ถ้ามีคาถาฟ้าเนี่ยแม่ง ulti ใส่เพื่อนได้หลายตัว ก็ถือว่าเป็นของคู่กันนะ แก้ทางกันได้ ออกมาเป็นเกาะชมพูครับผม อันนี้เจาะก่อเวทอันนี้ลดก่อเวท
ระวัง
มา เอาโหคราวนี้ skill เต็มเต็ม อันนี้ลบลบสามนะ ฝ่ายตรงข้ามมีอยู่ห้าเกาะถ้าใครไม่มีสกันเวท ก็จะเหลือแค่สองหน่วยนะฮะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อีก อาจจะเหลือหนึ่งหนึ่งกว่ากว่า แต่มันคิดอันไหนก่อนวะ <laughs> คิดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ก่อนหรือเปล่าวะอ๋อหกสิบเปอร์เซ็นต์เว้ย หรือว่าคิดหกสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน ผมว่าน่าจะคิดทั้งหมดก่อนมั้ง คิดหน่วยก่อนแล้วก็มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่หลังผมว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ก็น่าเหลือจะประมาณ หนึ่งจุดแปด หรือ หนึ่งจุดสี่ ช่างแมงอะไรกัน สวย
ตายแอดแรกสองเลย
เก็บไปสองอ่ะว่าไง ซีเทอร์ปาดมาเก็บสามห
ปีน กูสิเป็นลมใส่จัดไปเลยูซา
ย
กะจิอ่อนปานนี้ไปขี่ข้อกันมาโลด
สายทะลวงก่อเวทนะผมปาดอีกทีหนึ่งโอ้ยเก็บสี
โอ้ยมันแมนบ่ยามด้วยกันขอสี่คัก
อย่างแรง
ตายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย
โอ้ damage สี่ร้อยเก้าสิบห้าเลยครับสไลด์ครีป โนแมนไม่ต้องมา fight อะดันบ้านไปเพื่อน
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
ศัตรูหายไป โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โดเนี่ยโนแมดโนแมดเจอใบฮอโมกมาดามยิงฟรีอยู่หลัง
หอคอยซุ่ม
แล้วโมนาดฮอตัวเองครับ electric มาโอ้ย เสร็จมาดามครับพาแลกต่อป่ะ ระวังโดนจับ
ระวัง
กระทาฟ้าที่ มีใครออกยังไงด้วงไงด้วงออกแล้วเนี่ย รอฟ้าจากด้วงนะครับ นะไฟตรงข้ามออกอันนี้ เดินสี่เดินห้าครับ แตกคีย์กันดิ อ่าไม่แตกด้วย มาฝ่ายตรงข้ามออสู้นะครับผม
ระวัง
แม่งออสู้อย่างเดียวเลยว่ะ
ระวัง
ยังไงใครจะโดนเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบป่ะ <laughs> ซีเทอร์ปังงูเต็มเลยวะ เรดบูลได้ตัวทองแล้ว นี่ครับเดินมาเจองูฉกแล้วมันก็บิงไม่ออกอะวิเล เจอเรดบูลเกี่ยวบิงมาตบเลยโอ้โหวิเลวิเลโดนล้วงเก็บไปก่อนนะครับ ยังไงพาแรกเปิดก่อนชมพูอันติสไลด์มาโอ้โหเพื่อนตายสองแล้วเก ได้ไปหนึ่งตัวครับ ปาดอีกทีหนึ่งโอ้โหมาดามยิงฟรีโนแมดเอ้าเคาน์เตอร์ ไม่ว่าวไม่ว่าวเก็บสามเยเค เอาว่าโนแมดเหลือเดียวหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งอิเล็กทริกโนแมดครับหนึ่งหนึ่งลูกผู้ชายเดินมารอที่วอร์ดฟ้าโนแมดคุกฝุ่นมาครับอิเล็กทริกอยู่นี่
ระวัง
อ่าโนแมดครับไปเก็บ rune นะครับผมอิเล็กทริกยืนรออยู่แล้วจับ จับแล้ว skill แหมดีไปเก็บ rune ไม่งั้นมันตายแน่ โนแมด skill สวนมาไล่ตีอยู่ยังไงอิเล็กทริกจูกลับหลังมาครับโนแมดวิ่งตามมาอีกทีเดียวเจอโอ้โห ulti slow ครับแล้วเจอจับสวน ตีทีเดียวโอ้โหแล้วตาย แม่งเอ้ยสู้อิเล็กทริกไม่ได้ วิเลครับมาไล่แต่ว่าไม่ทัน แล้วเด้งโคตรไว มีไอคอนไงมานารีมานากับเลือด regen ไวมาก โอ้โหแล้ววอที่แล้วเรา มันเหลือตัวหนึ่งฮะเราตายห้า ก็ถือว่าวอพ่ายไปอ่ะไม่เป็นไร พ่ายไม่เยอะนะ ออกเป็นตัวทอง ตอนนี้ก็สิบหกคิว ฝั่งตรงข้ามก็พอๆกันนะครับคนละสามสี่ห้าหกตัว สูเสมันกดหมูไง บิดออกไอ้นี่ด้วยวะเสื้อคลุม นี่ ไอเทมใหม่นะครับคนไม่ค่อยออกกัน ใหม่ไอเทมใหม่กี่ปีอะเนี่ยปีได้ยัง <laughs> เฮ้ย เดซูนมาแล้ว
ระวัง
เกมนี้แม่งตึงเครียดว่ะคือแบบว่าแม่งเดินห้าตลอดอะ โดนจับก่อนแล้ววิสเลโอ้โหวิเลไม่ได้เล่นสองบอลแล้วครับเจอเดดวูดเก็บไปก่อนครับโอ้โห อ่ะเราได้กระทาฟ้าแล้วฮะบาดาเปิดนตียิงยิงยิงถอยก่อน ไม่ไหวแน่ อันตีมานาเราเยอะอันตีเรายังเปิดทิ้งไว้ได้อยู่ครับ แล้วยังไงปาด ไม่ถึง โนแมดไล่เคาน์เตอร์สวยครับโอ้โหโนแมดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เก็บมาซาไม่ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับปาแหลกปาสไลด์มา โอ้ย เฮ้ยโนแมดโหดเฉยว่ะเฮ้ยเก็บสามยังเคเก็บคนเดียวด้วยนะเอาคนเดียวด้วยคนเดียวด้วยเก็บสี่ปาดมาพาแหลกได้ไปหนึ่ง ไอ้แค่โนโนแมดมันโหดนะเว้ย
มุนเอเล่
เมื่อกี้นี่มีคิวคนเดียวเลยสี่ตัวโดยที่เพื่อนแบบ
ตายดับแก้วเบิดเลย
ไล่อะไรกันอยู่ตรงนี้ไม่รู้อะโนแมดดักเก็บคนเดียวสี่ตัว ไอ้เหี้ยโหดเฉยว่ะ ถึงจะ <laughs> ชอบว่าวแต่ว่าไล่ฆ่าโหดนะ โอเค เอาบาแรกคืนนะครับ เอาบาแรกก่อน ทันไหมเอ่ยสลีเทอร์เกินมาแล้ว อ่ะน่าจะได้อยู่ครับแหลกล่าง
มองอยู่ของซุ่มมัน
มีเวียนหา
มุนอุ้ยมองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
สวย กลางต่อ อ่าว่าไงอิเล็กทริก ทำไมมาเล่นด้วงกับ Parallax วะ <laughs> มาด้วยกันนะผมว่าถ้าจะเล่น Parallax เล่นคู่กับเชียร์ช็อคดีกว่าเนาะ มันแบบลดกอเวทอะ เล่นด้วงก็ต้องเล่นกับ carry กายภาพถึงจะแบบว่า เขาจำกันนะลดกอกายภาพแต่มันก็ได้หมดแหละแต่พูดถึง น่าจะเอามา combo อะ อ่าหนีเข้ามาแอบในคลองก่อนนะครับ แม่งลบ buff ตัวเองมาแล้วเฮ้ยเอ้าเดดวูดสวยดิ ปาดมาฮะโมนาดว่าไงวะวาร์ปหนีไม่รอดอีกเก็บไปสอง เอาละครับผมเหลือมาดามโอ้โหมาดามต้องให้โนแมดว่ะ skill ไม่ไม่เข้าอ้าวได้สาม
ไปเลยสาม
นี่ดูโนแมดกูของจริง แต่หัวต่อครับหัวเคาน์เตอร์อันนี้ไม่ว้าว ไม่ว้าวรอบนี้เก็บสี่อีกแล้วครับ
ยามการขอสี
Parallax
เฮ้ย
ต้องตามต่อให้จบครับถุงโกเดเออเก็บสี่อันนายเปล่าอันอันนายครับโอ้โหอันนายเป็นที่เรียบร้อยแล
กะจิออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลด กระดอกกระเดียแต่ แท้คือ้โจอ่อนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลดมุนเอเล่ตายดับแนวเบิดเลย
ว นี่ ไป จี จี เฮ้ยมันทำอะไรวะบิด บิดมันทำอะไร อ๋อยืนอยู่เฉยมันก็เต้นละ อันนี้ เอ้ยหรือมันกดหลับวะ
หอคอยซุ่มมัน
มันกดอะไรวะไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างงี้วะ
บ่เหลือแล้ว
ศัตรูก็แบบล็อกเรายากหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
เคาน์เตอร์เอ้ยหลังๆมาเคาน์เตอร์ไม่ว่าวอ่ะกลับไปตีสวนโนแมดโอ้โหโนแมดเอาเรื่องตีป้อมไปทีเดียว เจอมาสามสารนะครับ
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
เปลี่ยนคนเล่นไวโนแมดมันโกงทุกคน น่าจะสลับตัวเล่นน่ะแบบต้นเกมมีคนหนึ่งเล่น ตอนหลังอีกคนหนึ่งเล่น <laughs> ถุย เอวิทบอกเอากุนฮักกันเนี่ย วิทเริ่มมีปากมีเสียงบ้างนะครับ ได้สองบาร์แล้ว ตอนนี้พาแล้วก็ยี่สิบสองคิว โนแมนมาสิบเอ็ด เอ้ยโนแมนก็โหดว่ะ ไม่รู้ใครโหดกว่ากันนะโนแมนจะโหดกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มากิมมอ อ๋อมีกิมมอก็บอกเลยว่าพอกิมมอแล้วสไลด์เนี่ยจุกๆชุดเดียวก็รู้เรื่อง ตอนนี้มานาดันไป สามพันห้าแล้ว กิมมอมาอีกเป็นสามพันแปด
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
ไฟ โอ้ยเหลือทางเดียวครับสลิเทอร์ปักงูเต็ม เต็มบ้านเลย วิเลเอ้ยบวกอะไรกันตรงนั้นน่ะเอ้ยขึ้นมาไม่ได้ บวกอะไรกันตรงนั้นนะปาดเข้ามาดีเปิดอันตีอ้าวปาดเก็บสอง
เก่งเล่มบ้านเล่มเมืองแท้บักคำแรกสองเลยแท้กะสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลด
บวกอะไรกันในป่า นะเดดวูดเดดวูดตัดไม้เข้าไปเหรอ โนแมเคาน์เตอร์เอ้ย หลังๆไม่ว่าวว่ะ
สิบ่ยอม
ไม่ว่าวว่าปล่อยดูข้ามสงสารเลยว่ะ
กะสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลด
อันตีก็เฮ้ยแบบเฮ้ยโนแมอันตีแล้วเฮ้ยมึงตีมันหน่อยดีเร็ว หลังๆเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะเออ แบบพอเห็นโนแมนอันติฝ่ายตรงข้ามช่วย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 ตี
หอคอยซุ่มมัน
ให้มันอันติโดน
บ่เหลือแล้ว มองอยู่ของซุ่ม้มันมุนอุ้ยปุ้ยแล้วมองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
เย เรียบร้อย สามทาง อ่ะก็นะจบที่ยี่สิบหกคิวนะครับ Parallax ไอ้วิเล่อ้าวตายวิอ่าเรียบร้อยโดนเนิร์ดแล้วล็อกขาแล้ว โดนตบแล้ว เบียร์นั่นไง อ่ะมานาสี่พันนะไปแล้วครับทุกคน ทำไมเวลยี่ห้าเลย อืมสกิลเดียวคีบหาย มันอุตส่าห์ออกันตลอดนะ เวลาเราเสียเปรียบ ไม่ใช่ว่าออตะพึดแล้วจะพลิกเกมได้นะ บางทีก็ไม่ช่วยนะบางทีเราอาจจะมีของออไว้ก็ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี แต่ก็แล้วแต่เกมนะครับแล้วแล้วแต่ แล้วแต่รูปเกมเออ
ระวัง
อ่ะจบไปยัง
ระวัง
อ๋อเอาของอ่ะรอเพื่อนเอาของก่อน
ระวัง
โอเค
ขี่ดื้อไรกับตายทำซะบักลิงเอ้ย
ตอนนี้ของเราก็ฟูลแล้วนะครับถั่วทองกิมมอ รถกอเว่จอกอเว่นะครับแล้วก็ไอคอนรองเท้ารีมันนา
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
เฮ้ยโนแมดว้าวอีกแล้วโอ้โหคืนฟอร์ม <laughs> คืนฟอร์มหน่อยเว้ยก่อนไป
หอคอยซุ่มมัน
ว้าวโชว์สักหนึ่งดอกโอเค
บ่เหลือแล้ว
อ่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับสามสิบได้ไหม ขออีกสองคิว
ย้อนไปนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ครับตาย อ่ะจบที่ยี่สิบแปดคิวก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย